ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวที่จะอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับมติครม.เรื่องหนึ่งครับ ที่เกี่ยวข้องกับประชาชนคนไทยหลายๆคนนะครับ ก็คือในส่วนของเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือว่าบัตรคนจนนั่นเองนะครับ แล้วก็รวมถึงเบี้ยยังชีพของผู้พิการด้วยนะครับ ที่คณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ ได้มีการอนุมัติล่าสุดนะครับ โดยคุณธนกรวังบุญคง ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเปิดเผยว่าครม.นะครับ ได้เห็นชอบในหลักการนะครับ ที่จะให้เงินเยียวยากับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อเนื่อง หกสี่ถึงหกห้า นะครับ และอนุมัติวงเงินไว้ให้เนี่ย สองจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทนะครับ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ โดยวงเงินในส่วนแรกนะครับ เพื่อจะบรรเทา มาตรการที่จะช่วยเหลือเรื่องค่าน้ำค่าไฟนะครับ เป็นการช่วยเหลือบรรเทาค่าครองชีพนะครับ ก็คือให้ตั้งแต่เดือนตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ถึงกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือรวม สิบสอง เดือนนะครับ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ถ้าใช้ไฟไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือนนะครับ ติดต่อกันเป็นเวลา สาม เดือน จะได้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีนะครับ ตามมาตรการที่มีอยู่ ถ้าใช้ไฟฟ้าเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือนนะครับ ให้ใช้ตามมาตรการนี้นะครับ แต่ว่าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือน กรณีที่เป็น ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็ได้รับ ภาระค่าใช้ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ในกลุ่มนี้จะครอบคลุมประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านครัวเรือนนะครับ แล้วก็จะใช้วงเงินประมาณ สองพันสิบแปด ล้านนะครับ นอกจากนั้นนะครับ จะช่วยในเรื่องของค่าสนับสนุนน้ำประปาด้วยนะครับ ก็คือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ถ้าเกิดว่า มีการใช้น้ำประปาเนี่ยวงเงินนะครับ หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนเนี่ย ก็จะได้รับการช่วยเหลือนะครับ แต่ว่าก็จะไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทเหมือนกันนะครับ ในส่วนที่ ส่วนนี้นะครับ จะได้รับวงเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ แต่ว่าส่วนเกินเนี่ยต้องชำระด้วยตน ด้วยตนเองนะครับ ซึ่งผู้ได้รับประโยชน์จากน้ำประปาเนี่ยจะมีอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือนนะครับ ส่วนที่สองนะครับ จะเป็นวงเงินที่ไปช่วย ในส่วนที่เป็นผู้พิการนะครับ ที่ ได้รับเบี้ยยังชีพอยู่นะครับ ก็จะให้สำหรับเป็น ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ และการเพิ่มเบี้ยความพิการนะครับ โดยค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเนี่ย กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็จะช่วยเหลือในเรื่องของ สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ที่จำเป็นนะครับ แล้วก็เป็นวัตถุดิบทางการเกษตรนะครับ ก็สามารถที่จะไปเอาของที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐได้นะครับ โดยผู้ที่มีสิทธิ์ตรงนี้นะครับ ก็จะต้องมีรายได้นะครับ ไม่เกินกว่า สามหมื่น บาทนะครับ หรือว่าไม่เกินกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปีนะครับ โดยผู้ที่รายได้เนี่ยไม่เกินกว่า สามหมื่น บาทนะครับ ก็จะ จะได้รับสิทธิ์นะครับ สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ แล้วก็คนที่รายได้ มากกว่า สามหมื่น นะครับ แต่ว่าไม่เกิน หนึ่งแสน จะได้ สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยยังจะได้รับค่า ก๊าซหุงต้มต่างๆนะครับ ก็คือจะช่วยลดลงไปอีก ห้าสิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือนนะครับ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางนะครับ อย่างเช่นค่า รถโดยสารขสมกนะครับ ระบบ e-ticket นะครับ ระบบรถไฟฟ้า บขส แล้วก็รถไฟนะครับ ส่วนนี้เนี่ยให้อย่างน้อยเนี่ยห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ส่วนเบี้ยที่ให้กับ คนพิการนะครับ จะให้ หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ซึ่งอันนี้รวมก้อนนี้ทั้งหมดนะครับ จะเป็นวงเงินประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบห้า ล้านบาทนะครับ อันนี้ช่วยเหลือค่าครองชีพแล้วก็เบี้ยของ ยังชีพของคนพิการนะครับ ในส่วนของ อีกวงเงินหนึ่งนะครับ ที่ครม.เนี่ยอนุมัติให้ใช้งบกลางเหมือนกันนะครับ ก็คือสำหรับเตรียมการที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ เพื่อจะรองรับ ค่าใช้จ่าย ในการที่จะให้คนเนี่ยมาลงทะเบียนนะครับ เพราะว่าจะต้องมีการตรวจเช็คกันนะครับ ว่าแต่ละปีเนี่ย รายได้เพิ่มขึ้นลดลงมากน้อยยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยอนุมัติวงเงินไว้ให้ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทนะครับ สำหรับดำเนินการ แต่ว่าในหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยกระทรวงการคลังจะต้องไปวางก่อนนะครับ ว่าจะกำหนดให้มาลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็เกณฑ์ที่จะใช้ ดูเนี่ยจะดูอะไรบ้างนะครับ จะดูรายได้ จะดูทรัพย์สินต่างๆยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวกระทรวงการคลังจะเป็นคนกำหนดนะครับ ส่วน คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ตอนนี้นะครับ ประมาณ สิบสามจุดห้า ล้านคนเนี่ย ก็ยังไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ ยังสามารถใช้สิทธิ์ต่างๆที่รัฐบาลอนุมัติไว้ให้ได้ตามเดิมจนกว่าจะมีการลงทะเบียนใหม่นะครับ ทีนี้มีอีกวงเงินหนึ่งนะครับ ที่ครม.ก็จัดสรรงบกลางไว้ด้วยนะครับ ก็คือ วงเงินสำหรับจัดสวัสดิการแบบ ไม่มีกำหนดระยะเวลานะครับ ให้กับผู้มีรายได้น้อยภายใต้โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี่นะครับ เพราะว่าผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นมานะครับ ก็ทำให้คาดการณ์ว่าในการลงทะเบียนรอบใหม่เนี่ยน่าจะมี คนนะครับที่ต้องเข้าข่ายในเรื่องของการลงทะเบียนเนี่ยมากขึ้นนะครับ ก็ให้เงินไว้อีก สี่พันห้าร้อยสามสิบจุดหกหก ล้านบาทนะครับ ซึ่งคุณธนกรเนี่ยบอกว่าการช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับ ครอบคลุมนะครับ ทั้งลดค่าน้ำค่าไฟนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือที่ในส่วนของกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากนะครับ โดยมุ่งให้ความช่วยเหลือกับประชาชนผู้มีรายได้น้อย ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่รัฐบาลห่วงใยนะครับ แล้วก็ ให้สามารถช่วยเหลือโดยเข้าถึงปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีพต่างๆได้นะครับ แล้วก็จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำและก็เป็นการการกระจายรายได้ให้กับประชาชนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วในวันนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ไปพูดนะครับในงานของสภาพัฒน์งานของการเปิดการจัดทำแผน สิบสาม นะครับ รับฟังความคิดเห็นจากประชาชนเนี่ยว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็ยังเป็นนโยบายหลักของ ของรัฐนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับ ว่าการเปิดลงทะเบียนของบัตรคนจนนะครับ หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในครั้งหน้าเนี่ยจะมีกำหนดการที่ชัดเจนเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์ตรวจสอบหลักฐานอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวทาง ThaiEconnews นะครับจะนำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ข่าวสารนี้นะครับ ให้ ทุกคนได้รับรู้ ด้วยกันนะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกคนรู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลก สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ